นิทานจากแมวส้ม เรื่อง หมาป่ากับลูกแกะ หมาป่าตัวหนึ่งเดินมาที่ลำธาร เห็นลูกแกะตัวหนึ่งก้มดื่มน้ำอยู่ปลายลำธาร ก็คิดจะจับกินเป็นอาหาร จึงแกล้งโมโหตวาดหาเรื่องว่า น้อยแน่ เจ้าลูกแกะ เจ้ากล้าดียังไงถึงเดินลงไปกวนน้ำให้ขุ่น จนข้าดื่มไม่ได้แล้วเนี่ยเห็นไหม ลูกแกะตัวสั่นตอบด้วยความหวาดกลัวว่า คงไม่ใช่ข้าหรอก เพราะข้าดื่มน้ำอยู่ที่ปลายลำธาร จะไปทำน้ำให้ขุ่นได้ยังไง หมาป่ารู้สึกเสียหน้า แต่ก็ยังพานต่ออีกว่า ถึงแม้เจ้าจะไม่ได้ทำเรื่องนี้ แต่เมื่อหกเดือนก่อน ข้ารู้นะว่าเจ้าพูดถึงข้าเสียเสียหายหาย ลูกแกะรีบบอกว่า แต่ตอนนั้นข้ายังไม่ได้เกิดเลยด้วยซ้ำ หมาป่าเจ้าเล่ห์นิสัยพาลยังไม่ยอมลดละ ถ้าอย่างนั้นต้องเป็นพ่อของเจ้าแน่ๆ ที่พูดให้ร้ายข้า เพราะฉะนั้นเจ้าต้องชดใช้แทนพ่อของเจ้า หมาป่าพูดจบก็กระโจนเข้าขย่ำลูกแกะผู้น่าสงสารทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนพาลย่อมหาเรื่องกล่าวร้ายผู้อื่นได้เสมอ แม้ผู้นั้นจะไม่มีความผิดก็ตาม เรื่อง ราชสีห์กับหนู ราชสีห์เจ้าป่าตัวหนึ่งกำลังนอนหลับพักผ่อนอย่างสบายใจ หนูตัวหนึ่งวิ่งเล่นซุกซนจนเผลอไต่ขึ้นไปบนร่างของราชสีห์ทำให้ราชสีห์ตกใจตื่น คำรามด้วยความโกรธและตะปบจับหนูไว้ เจ้าหนูกลัวจนตัวสั่น ร้องอ้อนวอนขอชีวิตว่า ท่านราชสีห์ผู้ยิ่งใหญ่ ข้าข้าไม่ได้ตั้งใจจะลบหลู่ท่าน โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยเถิด วันข้างหน้าข้าอาจช่วยเหลือท่านได้นะ ราชสีห์หัวเราะลั่น หนูตัวจ้อยเช่นเจ้าจะช่วยอะไรเจ้าป่าอย่างข้าได้ล่ะ แต่เอาเถอะ เมื่อเจ้าไม่ได้ตั้งใจ ข้าก็จะปล่อยเจ้าเอาบุญแล้วกัน หลายวันต่อมา ขณะที่ราชสีห์ออกล่าเหยื่อ บังเอิญพลาดท่าไปติดบ่วงนายพราน ราชสีห์พยายามดิ้นหนีเท่าไหร่ก็ไม่หลุด จึงได้แต่ร้องคำรามอย่างสิ้นหวัง เจ้าหนูได้ยินเสียงร้องของราชสีห์ก็จำได้ทันที รีบวิ่งมาช่วยกัดแทะบ่วงทีละเส้น ทีละเส้น จนขาดกระเจิง ราชสีห์จึงรอดชีวิตมาได้ เพราะความช่วยเหลือจากหนูตัวเล็กๆนี่เอง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าดูแคลนผู้ใดว่าไร้ค่า คนเล็กๆอาจทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ในวันหนึ่ง เรื่อง หมาจิ้งจอกกับพวงองุ่น หมาจิ้งจอกหิวโซตัวหนึ่ง เดินมาพบต้นองุ่น ซึ่งมีผลห้อยเป็นพวงน่ากิน หมาจิ้งจอกจึงกระโดดขึ้นงับ หวังจะกินให้อร่อย แต่ก็กระโดดไม่ถึง หมาจิ้งจอกเฝ้ากระโดดครั้งแล้ว ครั้งเล่า จนเหนื่อยหอบหมดแรง ในที่สุดก็ได้แต่นั่งแหงนมองพวงองุ่นแล้วพูดว่า องุ่นต้นนี้เปรี้ยวจะตาย ไม่เห็นจะน่ากินสักนิด ข้าไม่น่ากระโดดให้เสียแรงเปล่าเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ทำสิ่งใดไม่สำเร็จ มักหาเรื่องตำหนิว่าสิ่งนั้นด้อยค่า ขอบคุณที่รับฟังนิทานจากแมวส้ม สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนหลับฝันดี สวัสดีครับ